สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Missing Crown Prince องค์รัชทายาทที่หายไปตอนที่ 12 และ 13 ด้านองครักษ์ของพ่อนางเอกก็ได้กลับมารายงานพ่อนางเอกว่าพระพันปีกลับไปที่ตำหนักของเธอแล้ว พระนางยืนกรานไม่ยอมไปหากไม่มีท่านขอรับ และสาเหตุที่พ่อนางเอกยังไม่หนีไปพร้อมกับพระพันปีนั้น ก็เพราะเขานั้นยังหาตัวนางเอกไม่พบ แต่การที่พระพันปีตัดสินใจกลับมาแบบนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการกลับมาสู่ความตายเลย ฝั่งองค์ชายโดซองที่ตั้งใจจะมาพานางเอกหนีออกจากวัง ก็ได้รับรายงานจากสาวใช้นางเอกว่านางเอกนั้นหายตัวไปแล้ว เป็นเหตุให้องค์ชายโดซองไม่สามารถทำตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับพ่อนางเอกได้ ขณะเดียวกัน พระเอกก็ได้พานางเอกมาซ่อนไว้ภายในห้องของเขา เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้ยังไม่เหมาะที่จะพาเธอออกจากวัง ต่อมาพ่อนางเอกก็ได้ตัดสินใจไปพบพระเอก เขาได้หยิบมีดออกมาขู่ฆ่าพระเอก หวังจะให้นางเอกรอดพ้นจากคำสาป เพราะหากพระเอกตาย นางเอกก็จะรอด แต่ทันใดนั้นเอง นางเอกกลับออกมาจากที่ซ่อน นำตัวเข้ามากำบังปกป้องพระเอกไว้ หากท่านพ่อต้องการสังหารองค์รัชทายาท ก็จงสังหารลูกให้ตายก่อนเถอะเจ้าค่ะ สุดท้าย พ่อนางเอกก็ยอมวางมือแล้วจากไป จากนั้นพ่อนางเอกก็ได้เรียกสาวใช้นางเอกมาพบ เพื่อสอบถามเรื่องความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกทำให้รู้ว่าพระเอกเคยเกือบตายหลายครั้งเพื่อช่วยนางเอก และดูแลเธอเป็นอย่างดีในตอนที่เธอไม่สบาย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าพระเอกไม่ได้ต้องการจับตัวนางเอกเป็นตัวประกัน แต่เขานั้นมีความรู้สึกลึกซึ้งให้กับนางเอก ด้านนางเอกก็ได้ขอให้พระเอกช่วยส่งเธอกลับไปที่ยังฮาวาดังที เพราะเธอไม่อยากเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระเอกเดือดร้อนอีกครั้ง หม่อมฉันเป็นลูกสาวของกบฏ พระองค์ไม่ควรเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อช่วยหม่อมฉัน ได้โปรดปล่อยหม่อมฉันไปเถิดเพคะ พระเอกก็เลยบอกว่าความปรารถนาของเขา ก็คือการได้เห็นว่าเธอปลอดภัย หากเจ้าไม่ต้องการให้ข้าภาวะพะวงทรมานใจ ก็ช่วยซ่อนตัวอยู่ที่นี่เถอะนะ เพราะสิ่งเลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นนอกวัง มันเป็นสิ่งที่ข้าไม่สามารถรับมือได้ ดังนั้นข้าจึงอยากให้เจ้าเข้าใจข้า คืนนี้ทำใจให้สงบ แล้วก็พักผ่อนก่อนเถอะ ระหว่างนั้นเองก็มีเสียงองค์ชายโดซองดังมาจากหน้าห้อง นางเอกจึงขอร้องพระเอกว่าอย่าบอกเรื่องที่เธออยู่ที่นี่ให้องค์ชายโดซองรู้ ส่วนเสนาบดีฝ่ายซ้าย ตอนนี้ก็กำลังพยายามยุแยงให้ราชินี ไปจัดการปิดปากซังกุงชิมอาหารคนนั้นซะ เพราะเธอเป็นคนเดียวที่ทหารจะยอมให้เข้าไปที่นั่น หากนางสารภาพ ท่านกับองค์ชายโดซองก็จะต้องตาย ไม่มีผู้ใดสามารถปกป้องพวกท่านได้ แต่ราชินีกลับปฏิเสธ โดยบอกว่าเธอนั้นเชื่อใจพระเอก และมั่นใจว่าการไต่สวนจะเป็นไปอย่างยุติธรรม พอเสนาบดีฝ่ายซ้ายปั่นราชินีไม่สำเร็จ เขาก็เลยมาปั่นซังกุงของราชินีแทน เจ้ารู้ดีกว่าใคร ว่าถึงแม้องค์รัชทายาทจะสามารถปกป้องราชินีกับองค์ชายโดซองได้ แต่เขาก็ไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ ซังกุงก็เลยย้อนว่าข้าก็เพียงทำตามคำสั่งของท่าน เสนาบดีฝ่ายซ้ายก็เลยสวนทันทีว่าเธอนั้นกำลังจะกลายเป็นแพะรับบาปทำให้ซังกุงเริ่มตื่นตระหนกและได้กลับไปพูดกับราชินีแบบเดียวกับที่เสนาบดีฝ่ายซ้ายพูดอีกครั้งแต่ครั้งนี้เธอได้ใช้เรื่องความปลอดภัยขององค์ชายโดซองมาพูดย้ำแล้วย้ำอีกจนราชินีเริ่มสับสน ตัดกลับมาทางพระเอกที่กำลังนั่งดื่มอยู่กับองค์ชายโดซองพูดคุยเล่นกันอย่างสนุกสนานก่อนองค์ชายโดซองจะบอกพระเอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนางเอกเพราะเธอนั้นน่าจะหนีออกไปจากวังแล้วพระเอกจึงได้แต่ตามน้ำไปเพราะเขานั้นได้รับปากกับนางเอกไว้แล้วว่าจะไม่บอกเรื่องเธอกับองค์ชายโดซอง ด้านพ่อนางเอกตอนนี้ก็กำลังเขียนจดหมายสารภาพบาปของตัวเองพร้อมบอกว่าเมื่อใดที่พระพันปีปลอดภัยพระราชาก็จะได้รับยาถอนพิษก่อนเขาจะสั่งกับองครักษ์ว่าให้นำจดหมายฉบับนี้ไปมอบให้กับพระเอกตอนรุ่งสางจากนั้นเขาก็ได้เดินทางไปที่ตำหนักพระพันปีและได้พบเข้ากับพระพันปีในชุดสามัญชนที่นั่งรอเขาอยู่ในห้อง พระพันปีกล่าวว่าก่อนตายเธออยากใช้ชีวิตกับเขาในฐานะสามีภรรยาสักครั้งพ่อนางเอกจึงบอกว่าชาติหน้าขอให้เราได้เกิดมาเป็นสามัญชนและใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุขก่อนทั้งสองคนจะพูดคุยถึงเรื่องความหลังและจบด้วยการเข้าหอ ขณะเดียวกันราชินีก็ถูกเป่าหูจนเก็บเอาไปฝันร้ายว่าองค์ชายโดซองถูกสั่งประหารชีวิตด้วยการกินยาพิษก่อนเธอนั้นจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วเดินทางไปที่คุกทันทีราชินีได้หยิบมีดออกมาพร้อมตวาดใส่ซังกุงชิมอาหารเจ้าสมควรที่จะต้องตายไปแล้วเจ้ากล้ามีชีวิตกลับมาหลังจากที่วางยาพิษพระราชาได้ยังไงกันแทนที่จะตายอย่างเจ็บปวดเพราะถูกทรมานไม่สู้เจ้ารีบปลิดชีพตัวเองไปซะจะดีกว่า ซังกุงชิมอาหารได้ร้องไห้ขอชีวิตเหตุใดหม่อมฉันถึงต้องตายด้วยเพคะหม่อมฉันเพียงทำตามคำสั่งของพระพันปีมันไม่ยุติธรรมเลยหม่อมฉันยังไม่ต้องการที่จะตายอย่างน้อยหม่อมฉันก็ควรที่จะได้พูดอะไรเพื่อปกป้องตัวเองบ้าง ราชินีถามขึ้นมาทันทีว่าจะพูดอะไรซังกุงชิมอาหารก็เลยยอกย้อนกลับท่านกลัวว่าหม่อมฉันจะพูดความจริงสินะเพคะถึงได้สั่งให้หม่อมฉันปลิดชีพตัวเองหากท่านปกป้องหม่อมฉันไม่ได้หม่อมฉันก็จะสารภาพออกไปว่าหม่อมฉันได้รับคำสั่งมาจากท่านแต่ราชินีก็ no สน no care ใครจะไปเชื่อคำพูดของเจ้าซังกุงชิมอาหารก็เลยเปลี่ยนเป็นขู่ว่าเธอนั้นจะสารภาพว่าเธอได้รับคำสั่งมาจากองค์ชายโดซองเป็นเหตุให้ราชินีสติหลุดบันดาลโทสะใช้มีดแทงคอซังกุงชิมอาหารจนเสียชีวิต หลังจากองค์ชายโดซองรู้เรื่องมันก็ทำให้เขาตกใจมากองครักษ์ของพระราชาได้เตือนให้องค์ชายโดซองเตรียมรับมือเอาไว้ด้วยเพราะหากเรื่องที่ราชินีไปที่คุกถูกแพร่ออกไปทุกอย่างมันอาจจะอยู่เหนือการควบคุม ก่อนองค์ชายโดซองจะเดินทางไปพบราชินีที่กำลังนอนร้องไห้ฟูมฟายอยู่ในห้อง จากนั้นเขาก็เดินออกมาจากห้องโดยไม่พูดอะไร แต่ได้ลากตัวซังกุงหน้าห้องที่เป็นคนยุแยงราชินีไปคุยแทน องค์ชายโดซองได้ถามเธอว่าใครกันที่เป็นคนดึงเสด็จแม่ของข้าเข้าสู่เรื่องนี้ เจ้าหรือว่าท่านตาของข้าอ๋อทั้งสองคนเลยสินะ ก่อนองค์ชายโดซองจะนั่งลง แล้วกระชากหัวของซังกุงขึ้นมา หากเจ้ายังกล้าไปวุ่นวายกับเสด็จแม่ข้าอีก ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยมือของข้าเอง ขณะเดียวกัน พ่อนางเอกกับพระพันปี ก็กำลังคิดที่จะจบชีวิตตายตามกันไป พ่อนางเอกได้ใส่ยาพิษลงในถ้วยชา และมอบมันให้กับพระพันปี หลังจากพระพันปีดื่มมันเข้าไปได้ไม่นาน เธอก็หมดสติไป แต่ทันใดนั้นเองซังกุงของพระพันปีก็ได้วิ่งพรวดพลาดเข้ามา และรีบเข้าไปดูพระพันปี พ่อนางเอกจึงได้บอกซังกุงว่าไม่ต้องเป็นห่วง ยาที่นางกินเข้าไป มันเป็นแค่ยานอนหลับ ก่อนพ่อนางเอกจะทำการใส่ยาพิษลงในถ้วยชาของตัวเอง ทว่าขณะที่เขากำลังจะดื่มมันเข้าไปซังกุงกลับเข้ามาปัดแก้วทิ้ง แล้วบอกเรื่องที่ซังกุงชิมอาหารตายแล้ว พอได้ยินแบบนั้น พ่อนางเอกก็รีบไปเอาจดหมายสารภาพผิด กลับคืนมาจากองครักษ์ของเขาทันที ในเวลาต่อมา องค์ชายโดซองได้เดินทางไปหาพระเอก ร้องไห้ฟูมฟายบอกกับพระเอก ว่าเขานั้นเป็นคนฆ่าซังกุงชิมอาหารเอง และได้ขอร้องให้พระเอก ช่วยต่อว่าหรือด่าทอน้องชายโง่ๆคนนี้ที แต่พระเอกกลับเอาแต่เงียบไม่ตอบอะไร ก่อนจะดึงน้องชายเข้ามากอด ไม่เป็นไรนะโดซอง ทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อย และในขณะนั้นเอง ท่านตาของพระเอกก็มาถึง ทว่าพระเอกกลับบอกกับท่านตาว่าเขานั้นเป็นคนฆ่าซังกุงชิมอาหาร แต่การที่พระเอกยอมรับผิดแทนแม่เลี้ยงและน้องชาย มันก็สร้างความตกตะลึง ให้กับเหล่าขุนนางในราชสำนักเป็นอย่างมาก และเป็นเหตุให้ขุนนางบางคนใช้เรื่องนี้ในการโจมตีพระเอก กล่าวหาว่าหากพระเอกไม่ใช่คนร้ายที่วางยาพิษ เขาก็คงไม่มีเหตุผลที่ต้องฆ่าซังกุงชิมอาหาร เสนาบดีฝ่ายซ้ายเลยเข้ามาพูดเบี่ยงประเด็น บอกว่าการตายของซังกุงคนนั้นมันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อย สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ ก็คือต้องรีบแต่งตั้งหนึ่งในสองพระองค์นี้ ขึ้นเป็นรัชทายาทอย่างเป็นทางการ จะให้พวกเขาอาศัยอยู่ในวังตะวันออกด้วยกันหรือไง ก่อนหัวหน้าขันทีจะเข้ามาขัดจังหวะ แจ้งว่าวันนี้พระพันปีประชวรไม่สามารถมาเข้าประชุมได้ เหล่าขุนนางก็เลยแยกย้ายกันกลับ ต่อมาท่านตาก็พยายามซักไซ้หาความจากพระเอก ว่าเขานั้นกำลังปกป้องใครอยู่กันแน่ แต่พระเอกกลับเอาแต่ปิดปากเงียบไม่ยอมบอกอะไร ทางราชินี พอรู้เรื่องก็รู้สึกผิดและเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เธอนั้นสร้างปัญหาให้กับพระเอกอีกแล้ว องค์ชายโดซงจึงได้ขอให้แม่สงบสติอารมณ์ ไม่งั้นทุกอย่างมันจะยิ่งยากขึ้น ได้โปรดเชื่อใจเสด็จพี่ แล้วรออยู่เงียบๆเถอะนะพะยะค่ะ ในขณะเดียวกัน องครักษ์ของพระเอกก็ได้ตัดสินใจบอกให้นางเอกไปที่ตำหนักของพระพันปี หากเธอนั้นอยากรู้ความจริง ว่าทำไมพ่อของเธอถึงอยากฆ่าพระเอกนัก และทันทีที่นางเอกเปิดประตูบุกเข้าไปในห้องของพระพันปี เธอก็ได้เห็นเข้ากับพระพันปีที่ถอดเสื้อออก เพื่อให้พ่อของเธอฝังเข็มที่ไหล่ให้อย่างใกล้ชิด เป็นเหตุให้นางเอกได้รู้ความจริง ว่าทั้งสองคนนั้นมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน และเนื่องจากพระเอกไปรู้ความลับของพวกเขาเข้า พวกเขาจึงได้หาทางปิดปากพระเอก และวางยาพิษพระราชา นางเอกได้เดินออกมาจากที่นั่นด้วยอาการช็อกอย่างหนัก ทางพระเอกพอรู้เรื่องจากองครักษ์ว่านางเอกไปที่ตำหนักพระพันปี เขาก็รีบตามไปที่นั่นด้วยความเป็นห่วง จึงได้พบเข้ากับนางเอกระหว่างทาง เมื่อนางเอกได้เห็นเข้ากับพระเอก เธอก็ได้ร้องไห้ปล่อยโฮออกมา พระเอกจึงได้เข้าไปกอดเพื่อปลอบโยน ซึ่งในขณะนั้นเอง องค์ชายโดซองที่แอบตามนางเอกมาด้วยความเป็นห่วง เพราะเห็นว่าเธอนั้นมีท่าทางแปลกๆ ก็ดันไปเห็นเข้ากับช็อตที่พระเอกนางเอกกอดกันพอดีทำให้เขานั้นถึงกับใจสลาย เพราะอกหักเข้าอย่างจัง ก่อนจะเลือกเดินจากไปอย่างเงียบๆ ต่อมาพ่อนางเอกก็ได้มาถามกับองค์ชายโดซอง ว่าตอนนี้นางเอกอยู่ที่ไหน แต่องค์ชายโดซองก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ พ่อนางเอกจึงบอกกับองค์ชายโดซอง ว่าพระเอกแอบซ่อนตัวนางเอกไว้ในห้องของเขา และพ่อนางเอกก็ได้ขอให้องค์ชายโดซอง ช่วยไปบอกให้พระเอกยอมปล่อยมือจากนางเอกที พระองค์กับนางอภิเษกกันแล้ว พระองค์ควรรีบไปหานาง ก่อนที่จะมีข่าวลือเสียๆออกมานะพะยะค่ะ ด้านพระเอกก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากมูแบ็กองครักษ์ของพ่อนางเอก ให้ช่วยพานางเอกหนีออกจากเมืองหลวง โดยที่พ่อนางเอกจะต้องไม่รู้เรื่องนี้ ก่อนพระเอกจะไปพบกับองค์ชายโดซองต่อ และเล่าทุกอย่างให้น้องชายฟัง พร้อมขอให้น้องชายช่วยพานางเอกหนีออกจากวัง ในคืนนั้น พระเอกนางเอกก็ได้ใช้เวลาดีๆร่วมกัน พวกเขาได้สร้างสรรค์ภาพวาดที่แสดงถึงความรักที่พวกเขามีต่อกันขึ้นมา แม้ทั้งคู่ไม่อยากที่จะแยกจากกันไป แต่สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยการจูบลา ก่อนองค์ชายโดซองจะพานางเอกหนีออกจากวัง และส่งตัวเธอให้กับหมูแบ็กเพื่อให้หมูแบ็กพาเธอหนีออกจากเมืองหลวง แต่ในขณะที่พระเอกและองค์ชายโดซอง เชื่อว่านางเอกนั้นจะต้องปลอดภัย เพราะเธอนั้นได้หนีออกจากเมืองหลวงไปแล้ว นางเอกกลับยืนการกับมูแบ็กว่าเธอนั้นจะกลับบ้านของตัวเอง และรอรับผลที่ตามมาในฐานะลูกสาวกบฏ เช้าวันรุ่งขึ้น พระพันปีก็ได้มีราชโองการให้พระเอกพ้นจากข้อกล่าวหาที่วางยาพิษพระราชา เนื่องจากหลักฐานไม่เพียงพอ แต่เขาก็ยังคงโดนลงโทษที่สังหารพยานในคดีนี้ โดยการยกเลิกการคืนตำแหน่งรัชทายาท อ้างว่าพระเอกนั้นขาดคุณสมบัติ เอาแต่สร้างปัญหาและความกังวลใจให้เธอมาโดยตลอด ซึ่งหลังจากนี้เธอจะรับหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ส่วนพระเอกก็ให้ลดตำแหน่ง แล้วเปลี่ยนชื่อเป็นองค์ชายชูซอง แต่หลังจากพระเอกได้อ่านราชโองการฉบับนั้น เขากลับขำก๊ากออกมาชุดใหญ่ ใครจะไปสนกันว่าจะได้เป็นรัชทายาทหรือไม่ ข้าดีใจมากกว่า ที่ในที่สุดข้าก็หลุดออกจากข้อกล่าวหาสักที ต่อมาภายในท้องพระโรง พระเอกก็ได้บอกกับขุนนางทุกคน ว่าอย่าเอาแต่ใส่ใจเรื่องการคืนตำแหน่งของเขา จนลืมดูแลทุกสุขของประชาชน ข้าจะอยู่ที่นี่ทั้งคืนเพื่ออ่านฎีกาของประชาชน ก่อนพระเอกจะเดินไปขอเสนาบดีฝ่ายซ้ายและพ่อนางเอกที่มีประสบการณ์มากกว่าให้ช่วยแนะนำเขาด้วย แถมพระเอกยังได้ขอให้พระพันปีคืนตำแหน่งให้กับเสนาบดีฝ่ายซ้ายอีกต่างหาก และการที่พระเอกทำเช่นนี้มันก็ทำให้เขาได้รับการสนับสนุนจากเหล่าขุนนางมากขึ้นทำเอาพระพันปีกับพ่อนางเอกถึงกับคิดหนักเกี่ยวกับแผนต่อไปที่จะใช้รับมือ ในทางกลับกันเมื่อนางเอกไม่ยอมหนีไป มูแบ็กจึงตัดสินใจเปิดเผยด้านมืดของพ่อนางเอกให้นางเอกเห็นแต่ไม่ว่าเขาจะพูดยังไงนางเอกก็ไม่ฟังเพราะต่อให้พ่อของเธอจะร้ายกาจแค่ไหนเธอก็ไม่สามารถทิ้งพ่อของเธอได้อยู่ดี สุดท้ายมูแบ็กก็ไม่มีทางเลือกและได้ตัดสินใจบอกกับนางเอกว่าพ่อของเธอนั้นสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อพระพันปีเขาได้เข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ไปมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมถึงแม่นางเอกด้วยทำให้นางเอกตกใจมากอีกครั้งและได้เลือกที่จะเผชิญหน้ากับพ่อถามว่าพ่อฆ่าแม่จริงหรือไม่ซึ่งพ่อของเธอก็ยอมรับตามตรงว่าใช่เป็นเช่นนั้นจริงข้าเป็นคนฆ่าแม่ของเจ้าเอง และตอนที่ 13 ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ